เป็นหนี้มาหลายสิบปี หาวิธีแก้ก็ไม่ได้ผล ใครบ้างครับที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้ทำเพียง 3 ข้อนี้ครับ สามารถแก้ปัญหานี้ได้แน่นอน สวัสดีครับ ผมโค้ชเป้ปิยวัฒน์พรหมสอน หลายคนครับกำลังแก้ปัญหานี้ด้วยการทำงานเพิ่มทำอาชีพเสริมทำธุรกิจเสริมใช่ไหมครับ ซึ่งถามว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมถูกต้องครับนะเราต้องหารายได้มากกว่า 1 ช่องทางใช่ไหมครับแต่สังเกตไหมครับว่ายิ่งเราทำมากขึ้นเท่าไหร่หนี้ของเราก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับ นี่คือปัญหาที่ผมก็เคยมีประสบการณ์เหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับต้องบอกว่าผมมีหนี้อยู่ประมาณ 300,000 400,000 บาทนะครับ แล้วก็มามีโอกาสได้มารับราชการนะครับ ก็คิดว่าพอมาทำตรงนี้เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมันคงดีขึ้นนะครับ แต่ปรากฏว่าทำไปทำมาครับผ่านไป 6 ปีจาก 300,000 กลายเป็น 3 ล้านบาทด้วยกัน <laughs> น่าตกใจเหมือนกันใช่ไหมครับ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่แบบนี้ไม่ได้ละ เราต้องหาอะไรทำเพิ่ม ก็ตัดสินใจครับศึกษาหาข้อมูล ไปเจอว่าเฮ้ยเราจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจนะ ก็เลยไปกู้เงินมาเลยครับ 300,000 บาท เพื่อที่จะลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็ทำแบรนด์เครื่องสำอางทำไปทำมาทำโน่นทำนี่นะครับ โน่นหายเหลือแต่หนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ <laughs> นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า หลายๆคนอาจจะเจอประสบการณ์คล้ายๆกันกับผมครับนะแต่โชคดีครับที่วันนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้ไปเจอกับคลิปหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตของผมเปลี่ยนผลลัพธ์ของผมไปเลยนะครับเป็นคลิปของคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านนะครับคุณก้องเนี่ยนะครับหลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะฮะถ้าไม่รู้จักก็ลองไป search ดูใน Google ใน YouTube นะครับรายการอายุน้อยร้อยล้านออกอากาศทางช่อง Workpoint นั่นเองนะครับคลิปนี้เนี่ยนะครับพูดถึงบริษัทที่ชื่อว่า Indeem ครับนะและประโยคที่มันทำให้ผมสนใจก็คือว่า คุณก้องพูดถึง วิสัยทัศน์นะครับแล้วก็พูดถึงสโลแกนของบริษัทนี้ที่บอกว่าความสำเร็จของคุณคืองานของเรา ผมคิดทันทีเลยครับว่าเฮ้ยถ้าผมได้เข้ามาในธุรกิจนี้ผมมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอน ไม่รอช้าครับศึกษาหาข้อมูลจนกระทั่งรู้ครับว่าธุรกิจ Indeem นะครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการ บริโภคสินค้านะครับคือ Indeem เนี่ยขายสินค้าครับแต่เป็นการขายสินค้าตรงไปสู่ผู้บริโภคหรือสมาชิกนั่นเองหลายคนฟังตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าอ้าวมันคือเครือข่ายนี่มันคือขายตรงนี่ใช่ไหมถูกต้องครับ Indeem คือบริษัทเครือข่ายขายตรงแต่สิ่งที่ผมสังเกตก็คือว่า ทำไมครับตัวของคุณก้องซึ่งอยู่ในวงการของธุรกิจสัมภาษณ์คนที่ทำธุรกิจสำเร็จเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยถึงเข้ามาทำธุรกิจ Indeem นะที่หลายๆคนกังวลว่าเอ๊ะมันเป็นธุรกิจหลอกลวงไหมผิดกฎหมายไหมเป็นแชร์ลูกโซ่ไหมนะครับซึ่งคุณก้องก็เคยพูดและก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้เหมือนกันครับว่าผมไม่กล้าเอา ประสบการณ์เอาชื่อเสียงเอาครอบครัวเนี่ยมาเสี่ยงกับอะไรที่ผิดกฎหมายแน่นอนเพราะนั้นมันทำให้ผมเนี่ยมั่นใจมากๆนะครับว่าธุรกิจนี้ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับแล้วก็สามารถที่ประสบความสำเร็จได้แน่นอนด้วยประสบการณ์ของคุณก้องเองยังไม่พอครับยังมีส่วนที่ทำให้ผมมั่นใจมากขึ้นกว่านั้นก็คือทีมของผู้บริหารครับที่เป็นเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการเงินภาษีนะครับทั้งเรื่องกฎหมายมาช่วยดูแลด้วยนะทางเรื่องของการ training สินค้าต่างๆรวมไปถึง connection นะครับที่เรียกว่า เป็น connection ระดับของมหาชนนะครับเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะฮะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเป็นทีมผู้บริหารที่มีประสบการณ์แล้วก็มากด้วยความสามารถเข้ามาช่วยบริหารดูแลบริษัท Indeem นะครับทำให้ผมมั่นใจมากขึ้นว่าเฮ้ยถ้าเราทำเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆแน่นอนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสนใจอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของสินค้าแล้วก็แพลตฟอร์มนะครับ ในส่วนของสินค้าเนี่ยก็จะมีอยู่3ส่วนนะครับก็จะมี สินค้าสกินแคร์นะครับก็เกี่ยวกับผิวพรรณเนาะแล้วก็สุขภาพนะครับเป็นอาหารเสริมแล้วก็เป็นตัวของแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับการช้อปปิ้งแล้วได้ cashback กลับคืนมาตัวหนึ่งครับที่ผมประทับใจแล้วก็อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของ GRX นะครับเป็นตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันประสบการณ์ตรงของผมก็คือได้ไปสัมผัสนะครับกับกลุ่มคนที่ติดเชื้อนะครับเนาะแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยทาน GRX ทุกวันนะครับเลยทำให้ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นไม่มีการติดเชื้อนะครับตลอดระยะเวลา3ปีที่ผมทานมานะนั่นคือสิ่งที่ประทับใจครับแต่สิ่งที่ผมสนใจมากกว่านั้นก็คือการสร้างรายได้กับ Indeem ครับซึ่งนะเราทำเพียงแค่3ข้ออย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับทำเพียงแค่3ข้อนี้ทำให้เรามีโอกาสรับรายได้สูงสุดถึง 40,000 บาทต่อวันฟังไม่ผิดครับ 40,000 บาทต่อวันนะทำอะไรบ้างนะครับไปฟังกันนะฮะ3ข้อที่เราจะต้องทำก็คือ1นะครับเริ่มนะฮะ เริ่มต้นให้ได้ครับการที่เราจะสร้างรายได้กับ Indeem แน่นอนฮะเราต้องเริ่มต้นเป็นลูกค้าหรือเป็นสมาชิกกับ Indeem ก่อนนะฮะ วิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับเราเนี่ยสามารถที่จะสมัครเข้ามานะครับ Indeem มีให้เลือกอยู่2แพ็กเกจด้วยกันนะครับเป็นแพ็กเกจเล็กนะครับเริ่มต้นที่ประมาณ 3,390 บาทเท่านั้นนะครับเรียกว่าเป็นแพ็กเกจไซส์ S นะครับสามารถสร้างรายได้สูงสุดถึง 5,200 บาทต่อวันนี่คือแพ็กเกจเล็กสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเล็กๆนะครับแต่ถ้าอยากที่จะเริ่มต้นแบบ เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มทุนเลยแล้วกันนะครับก็มีราคาตั้งแต่ 20,000 กว่าบาทจนถึง 39,900 บาทสามารถที่จะสร้างรายได้สูงสุดถึง 40,000 บาทต่อวันและทั้ง2แพ็กเกจนี้ครับได้ประกันอุบัติเหตุ 100,000 บาทไปด้วยทั้ง2แพ็กเกจเลยนะครับหลังจากที่เราทำข้อแรกนะครับ เริ่มต้นได้แล้วนะฮะ ตรงนี้นิดนึงครับเนาะพี่ๆครับ พี่ๆจะเริ่มต้นในแพ็กเกจไหนไซส์ไหนก็ได้ครับนะแต่สามารถที่จะเริ่มต้นทำได้จะเริ่มต้นแพ็กเกจเล็กก็ได้จะเริ่มต้นแพ็กเกจใหญ่ก็ได้นะครับจะเริ่มต้นแพ็กเกจเล็กแล้วค่อยอัปเกรดเป็นแพ็กเกจใหญ่ที่หลังก็ได้เหมือนกันแต่สำหรับผมครับผมไม่ต้องไปอัปเกรดใหม่ครับเริ่มต้นที่แพ็กเกจใหญ่เลยแล้วกันนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับหลังจากที่เราเริ่มต้นได้แล้วนะครับเราก็ต้องทำข้อที่2นั่นก็คือการทำการประชาสัมพันธ์ครับเพราะว่า Indeem เนี่ยนะครับไม่ได้จ้างดาราไปโฆษณาเพื่อขายสินค้าแต่นะครับให้เรานะครับเป็นตัวแทนในการที่จะกระจายสินค้าออกไปนะครับเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัท Indeem นั่นเองนะในการกระจายสินค้าออกไปและเมื่อเราครับมีการกระจายสินค้าออกไปนะฮะ จะด้วยช่องทางไหนวิธีการไหนก็ตามครับนะจะออนไลน์ออฟไลน์ได้หมดเลยถ้าเราประชาสัมพันธ์ได้เยอะนะครับเราก็มีโอกาสที่จะมีรายได้เยอะแต่ Indeem บอกว่า เราขอแค่2คนเท่านั้นครับที่เราสามารถประชาสัมพันธ์ออกไปได้ ขอแค่2คนเท่านั้นเองครับในการเริ่มต้นนะฮะ ซึ่งเมื่อเรานะครับประชาสัมพันธ์แล้วมีคนสนใจนะครับอยากจะร่วมธุรกิจ2คนเข้ามานะครับซ้าย1คนขวา1คนแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้แล้วนะครับก็จะมีเรียกว่าค่าประชาสัมพันธ์ให้เราเริ่มต้นเลยแนะนำมา1คนได้ไปเลยครับอย่างน้อยๆ300 บาทขึ้นไปนะตามแพ็กเกจตามไซส์เมื่อแนะนำมาครบ2คนก็จะมีโบนัสจับคู่ให้อีกนะครับเนาะเป็นโบนัสค่าแนะนำในการที่จะเรียกว่าประชาสัมพันธ์นั่นเองนะครับและ <coughs> เมื่อเรานะครับทำข้อที่2เสร็จเรียบร้อยนะเราได้เงินแล้วใช่ไหม เราต้องทำให้ครบ3ข้อครับนะข้อที่3ก็คือการตามนั่นเอง การตามนะครับคือการที่ทำให้ธุรกิจนี้สามารถสร้างรายได้แบบมั่นคงและก็ยั่งยืนได้ครับมันก็คือการที่เรานะครับไปดูแลทั้ง2คนนะครับให้เขานะฮะสามารถที่จะส่งต่อแล้วก็ใช้สูตรนะครับ1 2 และ 3 ก็คือเริ่มทำตามได้นั่นเอง2คนนี้นะครับก็มีหน้าที่ในการที่จะ เริ่มสมัครเข้ามานะครับทำการประชาสัมพันธ์2คนเหมือนกันนะครับและติดตาม2คนที่เขาแนะนำมาเนี่ยให้ส่งต่อสูตรเหมือนกันนะครับแบบนี้ครับเราจะเริ่มเกิดรายได้ขึ้นมานะครับเนาะจากการประชาสัมพันธ์แบบนี้นะครับซึ่ง Indeem เนี่ยก็มองเห็นแล้วครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ Indeem นะฮะจะให้ประโยชน์นะครับให้กำไรนะในส่วนของการจำหน่ายสินค้าให้กับลูกค้าให้กับสมาชิกเนี่ยกลับคืนมากับเรานะฮะแล้วก็ทีมของเราเช่นกันนะครับนะแต่ยังไม่หมดครับยังมีรายได้อีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือรายได้ที่เกิดจากการซื้อซ้ำสินค้าครับนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเป็นรายได้ที่เราจะได้ทุกเดือนนะครับนะรายได้ที่เราจะได้เนี่ยตั้งแต่ขั้นต่ำนะครับถ้าเราบริโภคสินค้าใช้สินค้าเนี่ยใน1เดือนนะฮะใช้สินค้าอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเราจะมีรายได้นะครับกลับคืนมานะฮะจากสมาชิกที่เขาก็ใช้สินค้าประมาณ 1,000 บาทเหมือนกันนะครับอยู่ที่20 บาทนะครับจนถึงสูงสุดนะครับ100 บาทนั่นเองถ้าสมมติว่าในสมาชิกของเรามีอยู่ประมาณสัก 1,000 คนนะครับเราจะมีรายได้เนี่ยขั้นต่ำเลยนะฮะอยู่ประมาณ 20,000 บาทต่อเดือนที่เป็น passive income เข้ามาในบัญชีของเรานะครับและนี่ครับคือรายได้เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับที่จะช่วยเราแก้ปัญหาที่จะทำให้เราสามารถที่จะสร้างรายได้นะครับโดยที่หนี้เราไม่เพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ เรียกว่าเริ่มต้นครั้งเดียวเก็บเกี่ยวรายได้ตลอดไปนะครับจนกระทั่งรายได้ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นไปถึง 40,000 บาทต่อวันนะครับแต่เอาจริงๆนะครับพี่ๆครับ 40,000 อาจจะยากเกินไปนะฮะแต่ถ้าลองคิดดูครับว่าถ้าเราสามารถสร้างรายได้อย่างน้อยๆวันละ 4,000 บาท ครอบครัวเราจะดีขึ้นไหมครับ ภาระหนี้สินที่เรามี มันจะลดลงได้ไหมครับ มีรายได้เพิ่มขึ้นมานะครับ สักเดือนหนึ่งเนี่ย10 วันวันละ 4,000 ก็เดือนละ 40,000 แล้วใช่ไหมครับ เอาแค่นี้ครับเราก็สามารถที่จะมีความสุขในการที่จะใช้ชีวิตแล้วไม่ต้องกังวลแล้วว่าเอ๊ะสิ้นเดือนจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้จะเอาเงินที่ไหนไปเคลียร์หนี้นะครับนี่คือวิธีการหนึ่งครับที่ผมใช้มาที่ผมเจอมาแล้วก็อยากจะเอามาแบ่งปันกันนะครับวันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่เริ่มต้นนะครับถ้าเราไม่ลงมือทำถ้าเราไม่เข้ามาใช้ตัวธุรกิจนี้นะครับเราอาจจะยังคงต้องปวดหัวแล้วก็หาวิธีแก้ต่อไปนะครับ เมื่อ3ปีที่แล้วนะครับผมก็เจอปัญหาที่คล้ายกันกับพี่ๆครับแต่วันนี้3ปีผ่านมาแล้วผมสามารถเคลียร์ภาระหนี้ไปได้บางส่วนแล้วนะครับแล้วก็รู้เลยว่าอีกไม่เกิน1ปีถึง2ปีข้างหน้าภาระหนี้สินที่ผมมีเคลียร์หมดได้แน่นอนนะครับและวันนี้นะครับเป็นโอกาสสำหรับพี่ๆแล้วที่จะเริ่มต้นครับเริ่มต้นไปพร้อมด้วยกันกับผมนะครับใครที่กังวลว่าแนะนำคนไม่เป็นแนะนำคนไม่เก่งไม่ต้องกังวลครับผมมีตัวช่วยและผมพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่ๆทุกท่านทุกคนครับมาเริ่มต้นด้วยกันมาลุยไปด้วยกันแล้วผมจะพาพี่ๆสร้างรายได้ไปด้วยกันครับผม ลุยครับ